โอ้ ลูกพ่อน้องออนิวนะครับ <laughs> ใครหาสี่ประตูแต่งหนักจัดเต็มโคตรซิ่งคันนี้นะครับ ผมมีให้เลยนะครับ นี่ฮะ ลงจัดทรงลงล้อองค์เครื่องให้เรียบร้อยนะครับ พี่ดูแล้วกันว่าลูกค้าคนไหนชอบแบบนี้สไตล์นี้นะครับ ผมแต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะฮะสักบาทนะครับ ถือแค่แบงค์สิบมาออกรถแบบนี้นะครับ ออกใหม่ไม่รู้เป็นไงครับ แต่ออกกับผมครับผ่อนไม่ถึงหมื่นใช้แค่แบงค์สิบแบงค์เดียวแบงค์เดียวจบนะครับอ่ะมาดูว่าเราแต่งอะไรให้เพิ่มบ้างครับ โอ้ยให้ดูข้างในนิดนึง เห็นเราจะร้องว้าวนะครับคันนี้โคตรสวยนะครับ แต่งครบจบที่เดียวไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้ว เสียแค่แบงค์สิบแบงค์เดียวออกรถครับ ซื้อคนเดียวบัตรใบเดียวไม่ต้องค้ำนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินสักบาท เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนิดนึงครับ ว่าแต่งเยอะแค่ไหน ข้างในก็แต่งให้แล้ว ผมสะกิดเครื่องให้นิดนึงนะครับ ใครชอบแบบแนวนี้สไตล์นี้ จัดไปสิจ้ารออะไร ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มครับ ผมจัดให้ครบนะครับรถรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับมารับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เงื่อนไขของเราก็คือออกรถ สิบ บาท ใครสนใจก็อย่าลืม add ไลน์มาที่ แอท สอง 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 เอ หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก ผมสไปซ์สามหนึ่งมาโต้ยินดีให้บริการครับ